การนอนยิงปืน เอาวางปืนทางนี้ข้าศึกอยู่ทางนู้นข้าศึกอยู่ฝั่งนู้น วางปืนอย่างนี้นะครับดูก่อนลุกขึ้นมาก่อนคว่ำนอนคว่ำนอนคว่ำ นอนคว่ำ ดัดไอ้นี้ให้ตรง นอนคว่ำขาไปทางนี้ ถูกต้องนี่เป็นการนอนยิงถูกต้องครับ ขาวางราบไปเลย เขาเรียกว่าทหารราบเข้าใจไหมครับ นั่นแหละนั่นแหละโอ้โหเท่ระเบิด โอ้โห ไอเป็นทหารครับทหารบกใช่ไหม มีทำมืองั้นเนี่ย <laughs> เอามือจับ กับปลายกระบอกปืน นี่ปืนจับตรงนี้มืออีกมือหนึ่งจับตรงนี้ ไม่ใช่ อันนั้นไว้แรง มอง ยิ้มหน่อย สนุกไหมครับ โอ้โห สนุกไหม ไหนนั่งยองๆนั่งยองๆแล้วก็ยิ้ม <laughs> ใช่ท่านะเหรอนั่งแบบขาแบบอย่างเงี้ยอย่างลุงช่องเนี่ย อ๋อ เก่งมาก โอเค โอ้โหขอบใจมากครับ นัดสุดท้ายยิงเป็นชุด
ยิงแบบท่าใหม่
อะไรนะ ยิงท่าใหม่นี่ยิงตัวเองก็ตายเลยครับ <laughs> ไม่ได้ใครจะมายิงตัวเอง โอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย